สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็วันนี้ไม่ค่อยสบายนะ ก็จะพูดน้อยนิดหน่อยนะคะ ใครสนใจนะ ทักไปได้ทางไลน์นะคะ นี่นะคะ มีทั้งหมด4ไลน์แล้วก็มี IG ดูรูปสินค้าคร่าวๆค่ะ ก็เริ่มที่มินิกันก่อนนะคะ มินิราคาชิ้นละ15 บาทนะคะ อย่างแรกจะเป็นมินิบันแก้มแดงนะ มาใหม่นะคะ มีหลายหน้านะ สโลนะ นี่นะคะ 15 บาทค่ะ แล้วก็ 15 บาทแบบต่อมาจะเป็นปังแผ่นมินินะคะ เป็นหน้าตลกหน้าต่างๆค่ะ มีหลายหน้าหลายสีค่ะ 15 บาท อันนี้มาใหม่นะคะ สโลนะ ก็มีเป็นมินิบันเหลืองนะคะ มีหลายหน้าเหมือนกัน อันนี้เป็นหน้ากุเรธรรมะนะคะ หน้าแมเมโลดี้นะ แล้วก็ เป็นแบบหน้าซานิโอ หน้าปอมๆประมาณนี้นะคะ 15 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังหน้าแมวด้วยนะ มีหลายหน้าหลายสีนะคะ ใครสนใจก็ทักมาดูรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์นะ 15 บาทนะคะ ต่อมานะคะ ในตะกร้านี้ก็ 15 บาทเหมือนกันนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Animal Bun ค่ะ อันนี้มาใหม่ น่ารักมากนะคะ สโลนะ แล้วก็งานสวย 15 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Animal Bun แล้วก็ อย่างต่อมาค่ะจะเป็น มินิบันนะคะ เป็นพวกหน้าตลกนะ มีหลายหน้าหลายสีเลยนะคะ ก็หน้าคร่าวๆนะคะ หน้าอูมามิ แล้วก็เป็นพวกหน้าตลกนะคะ 15 บาทเหมือนกัน แล้วก็ จะมีเป็นแพนเค้กหน้าตลกนะคะ อันนี้มีหลายหน้าหลายสีเหมือนกันนะ สโลนะคะ ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเค้กค่ะ เค้กราดซอสมินินะคะ 15 บาท แล้วก็มีเป็น มินิแพนด้าบันนะคะ เป็นพวกหน้าแพนด้านะคะ โบแดงแลบลิ้นหน้าธรรมดาประมาณนี้นะคะ สีขาวนะ ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะ 60 บาทค่ะ แล้วก็มีเป็น โลคิตตี้นะคะ นี่ ชิ้นใหญ่นะ 60 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปังฝรั่งเศสแบบสั้นนะคะ ปังฝรั่งเศสแบบสั้นนะ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่นะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ 60 บาท แล้วก็เป็นปังฝรั่งเศสแบบยาวด้วย 60 บาทเหมือนกันนะคะ แนะนำเหมือนกันเลยนะ 60 บาทนะคะ สโลว์มากนะ 60 บาทค่ะ เป็นปังฝรั่งเศสแบบยาว ต่อมานะคะ 60 บาทนะ อันนี้จะเป็นหัวหอมนะคะ มาใหม่นะ จะมีอยู่เป็น2สีนะคะ เหมือนของจริงมากนะคะ เป็นแบบลูกหัวหอมนะสโลด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยราคาชิ้นละ60 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น60 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้พูดอะไรนะ อันนี้เป็นสับปะรดค่ะ แล้วก็มีเป็นน้ำเต้า60 บาทนะคะ มีสองสี แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นชมพู่60 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเต่าจัมโบ้นะคะ ฟักทองฮาโลวีนนี่ ก็จะมีเป็นหัวไชเท้านะคะ ปังปอนกูเดทามะค่ะ60 บาท แล้วก็ไอติมนี่ก็60 บาทนะคะ ไอติมโรยเกล็ด สนใจตัวไหนก็แคปรูปมานะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะ นิ่มมากนะ แนะนำนะคะ60 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นตัวโมนิโมนินะคะ เป็นแบบรุ่น มันจะมีอยู่ออกมาเป็นหลายรุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเกรดดีนะคะ เป็นรุ่นเหมือนของแท้นะคะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่งานดีมากนะคะ อันนี้โมนิโมนิชิ้นละ40 บาทนะคะ เอามาเยอะมาก มันจะมีอยู่หลายหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆเนาะ นี่นะคะอันนี้40 บาทนะคะ40 บาทเท่านั้นก็สนใจดูรูปเพิ่มเติมทักมาในไลน์เลยนะคะ คือตัวโมนิโมนิมันเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะ มันจะเป็นแบบตัวนิ่มๆนะคะ แล้วก็ยืดเล่นได้นะคะ มันๆนะ แนะนำเลย40 บาทนะคะ เล่นมันมือมากนะ เป็นตัวโมนิโมนินะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหยดน้ำนะคะ หยดน้ำนี่ราคาชิ้นละ70 บาทนะคะ เป็นแบบสีชมพูนะคะ เป็นสีมาใหม่นะ ปกติจะเป็นสีฟ้านะคะ มีแพ็กเกจนี่แท็กแล้วก็บอลเชนด้วยนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ70 บาท แนะนำเลย ตัวหยดน้ำนะคะ จะเป็นราคา100 บาทนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นปลาวาฬมิลลี่ค่ะ มี2สีนะคะ แต่ว่าสีชมพูเหลืองไม่เยอะแล้วนะ ก็จะมารีวิวเป็นสีฟ้าแล้วกันนะคะ มีแท็กแพ็กเกจนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะปลาวาฬมิลลี่ราคาชิ้นละ100 บาท ตัวนี้น่ารักมากนะคะ งานเนียนมากเลย100 บาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นเบดดอนะคะ เป็นแบบสีชมพูนะ100 บาทเหมือนกัน อันนี้มาใหม่นะคะ มันมีเป็นแบบเบดดอหลายๆหน้าเลยนะคะ น่ารักมากนะ เป็นถุงซิปล็อกนะคะ ราคาชิ้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้แนะนำมาใหม่ค่ะ เป็น bed doll ต่อมานะคะ100 บาท อันนี้จะเป็น ปังแผ่นนะคะ ก็ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่แบบ2แบบนะคะ ถ้าเป็นรสธรรมดาจะเป็นปังแผ่นธรรมดาเลย แต่ว่าถ้าเป็นรสสตรอเบอรี่มันจะมีโค้งๆตรงนี้ด้วยนะ ก็2ตัวนี้เรียกว่าปังแผ่นนมแล้วกันนะคะ เวลาสั่งว่าเอาปังแผ่นนมนะ ตัวนี้เป็นมาใหม่เหมือนกันค่ะ มี แพ็คอันนี้เป็นแพ็กเกจแล้วก็เป็นแพ็กเกจซิปล็อกนะคะ มี ball chain เนื้อแบบเหมือนของแท้มากนะ slow มากนะคะ แล้วก็เนื้อดีมาก ราคาชิ้นละ100 บาทนะ แนะนำนะคะ เป็นปังแผ่นนมนะคะ ราคาชิ้นละ100 บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมังคุดนะคะ มังคุดนะ แพ็กเกจนะคะ แล้วก็มี ball chain ด้านในด้วย อันนี้ราคาชิ้นละ100 บาทเหมือนกันนะคะ งานเนียนมากนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ เป็นแบบสีใหม่นะคะ คือสีน้ำตาล สีช็อกโกแลตนะคะ140 บาทนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็นิ่มนะ slow นะคะ ชิ้นใหญ่มาก140 บาทนะคะ แนะนำเลยมาใหม่ช็อกโกแลตบาร์ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น ตัวโคนี่นะคะ ก็อันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจน่ารักมาก นี่จะเป็นตัวสกุชชี่150 บาทนะคะ slow นะ แนะนำเลยนะคะ เป็นตัวโคนี่นะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นนางฟ้านะ ก็ตัวนี้มีแพ็กเกจนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะ มี tag มี ball chain นะคะ อันนี้เป็นสกุชชี่มาใหม่นะคะ น่ารักมากนะ นี่นะคะ จะเป็นตัวสกุชชี่นางฟ้านะ อันนี้ราคาชิ้นละ150 บาทเหมือนกันนะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็นตัวอย่างนะ นี่นะคะ แนะนำเลยนางฟ้าค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น มะนาวนะคะ มะนาวมาใหม่นะ160 บาทนะคะ มี2สีตามนี้เลยนะ มันบีบไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่า ลมมันอัดถุง ราคาชิ้นละ160 บาทนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ราคาชิ้นละ160 บาทเท่านั้น ชิ้นใหญ่มากนะคะ ชิ้นใหญ่กว่ามืออีกนะ160 บาทนะมะนาวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายขาวนะคะ160 บาทนะ น่ารักนะคะนี่แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นตัวลิลาคุมะสีชมพูนะคะ180 บาทนะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ที่เอาเข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ ก็คลิปนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดีหน่อยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะ ทักไปทางไลน์นะคะ นี่จะเป็น ID Line นะคะ จะมีสีไลน์นะคะ นี่ก็ถ้าใครเห็นรายละเอียดแบบนี้ไม่ชัด เราเขียนไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกัน